ทั้ง11รายจำได้นะครับเมื่อสักครู่ที่ได้มีการซักซ้อม ที่พี่น้องเกษตรกรได้รับเมล็ดพันธุ์จากส่วนราชการหน่วยงานในพื้นที่เยี่ยมชม
เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้พระราชทานเบอร์4 99
เช่นทุกปีที่ผ่านมานะครับขอต้อนรับท่านและคณะด้วย
แม่ทัพภาคที่ 3 ประธานในพิธี
พระราชทานโครงการจัดทำแปลงนาข้าวเกษตรอินทรีย์เสรีทองผู้ขออนุญาตทำหน้าที่พิธีกรการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการปลูกข้าวแบบเกษตรอินทรีย์ให้
ที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักมูลนิธิชัยพัฒนา
ราชสักการะครับ นางสวัยเสือไหว นางชูศรีแซ่ผู้ นายจิโรธผู้ทอง นางชูศรีแซ่ผู้
ชัยพัฒนากองทัพภาคที่ 3ขอพระราชทานกราบ รู้สึกซาบซึ้งและมีความปิติยินดี 2567 เพื่อให้เกษตรกร
สนับสนุนโครงการทานพันดีซึ่งทางบลัฟ